วันนี้อยู่กับ ROG Phone 9 Pro Gaming Smartphone ที่ทำให้อุ้มสนุกมาก ๆ ในต้นปีนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของ Performance เท่านั้นนะคะ แต่ยังมาพร้อมกับดีไซน์ที่เร้าใจชาวเกมเมอร์อย่างเรา ไม่ว่าจะเป็นนะคะตัว AnimeVision ที่มีการอัปเกรด สามารถเล่นเกมจากตัวหน้าจอด้านหลังตรงนี้ได้แล้วเว้ย ที่สำคัญนะคะ หน้าจอดีมาก ๆ นะ เรื่องของชิปเซ็ตดี เรื่องของ AI เจ๋งมาก ๆ แล้วก็ลำโพงนะคะ เหมาะสำหรับการเล่นเกมสุดไปเลย ยังไม่พอในกล่องนะคะ ยังให้อุปกรณ์เสริมต่างๆ มาสำหรับชาวเกมเมอร์มากๆ จะเป็นยังไงวันนี้ทุกคนไปรู้จักตัวนี้ ROG Phone 9 Pro พร้อมๆกันเลย ไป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 กระโดดกระโดด ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ นี่คือ Classic Pixel Game ซึ่งบอกว่าทาง ROG เนี่ย ตีโจทย์แตกมาก ๆ กับการนะคะใช้ตัว AnimeVision ในการแสดงผลเกมต่างๆ ซึ่งเขาเนี่ยดีไซน์ออกมาทั้งหมด 4 เกม ซึ่ง 4 เกมตัวนี้ค่ะ เป็นเกมแบบสไตล์เรโทรทั้งหมดเลยนะ มี Speedy Runner นะคะ เหมือนที่อุ้มให้ดูกันไป มีเกมงูนะเผื่อใครชอบเล่นเล่นเกมงูเนาะมีเกมยิงจรวดนะคะ แล้วก็มีเกม Brick Smasher ซึ่งแน่นอนว่า remind ถึงแบบยุคแบบ 80 90 ที่เราชอบเล่นกัน แล้วชอบมากก็คือการแสดงผลตรงนี้นะ มันแบบจึ้งใจมากๆค่ะเผื่อใครจะเล่นใครฆ่าเวลาเนาะเราจะควบคุมนะคะ ผ่านตัว AirTriggers เนี่ยฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ ด้านบนตรงนี้เดี๋ยวอุ้มเนี่ยจะเซตให้ดูอีกทีนึงนะคะตอนที่เราเนี่ยไปเล่นเกมจริงๆ แน่นอนว่านอกจากนะคะ ตัวการเล่นเกมที่เป็น Classic Pixel Game ตัวนี้ยังมีการแสดงผลที่เป็น AnimeVision นะคะที่ Advanced กว่าเดิม ไฟ Mini LED ตรงนี้ค่ะ จะมีสีขาวกับสีแดงเนาะซึ่งแน่นอนว่าการแสดงผลนะคะจะมากขึ้นกว่าเดิมถึง 648 ดวง จากเดิมนะคะอยู่ที่ 341 ดวงนั่นเองค่ะ การเรียงตัวกันนะคะแบบ dot matrix ตรงนี้ค่ะ ก็สามารถปรับแต่งให้มันแสดงผลได้เยอะมากขึ้น แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้น ทีนี้บอกก่อนเลยว่าเวลาที่เราถือไปไหนมาไหนนะคะ ใครเนี่ยที่อาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยพี่อุ้มปิดได้หรือเปล่ามันปิดได้ แล้วถ้าปิดแล้วนะคะ มือถือตัวนี้นะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้เกมเมอร์เท่าไหร่นักนะคะทำให้เรายังสามารถถือไปใช้งานถือไปประชุมแล้วลูกน้องยังไม่แซวอะไรแบบนี้ แต่พอเราเปิดฟังก์ชันนะคะ ที่เป็นตัว mini LED ขึ้นมา เราก็จะมีความเกมเมอร์แบบจัดเต็มแบบนี้ และไอตัวเกมด้านหลังเมื่อกี้นี้นะ โชว์ให้ใครดูนะคะ จะต้องชอบอย่างแน่นอน อีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือการที่เขามาพร้อมกับพอร์ต USB-C ถึง 2 พอร์ตด้วยกันก็คือตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ กับตรงด้านข้างตรงนี้นะ การทำงานของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะใช้งานร่วมกับอุปกรณ์เสริมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จ ซึ่งจริงเนี่ยสามารถชาร์จได้ทั้ง 2 จุดนะคะ แล้วก็พอใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆเข้าไป ก็ช่วยนะคะทำให้ตัวการเล่นเกมของเราเนี่ยสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ผิวตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับ texture ที่เป็น nano crystal มันจะมีความด้านนะคะ แล้วก็มีขีดตรงนี้ขึ้นมาทำให้มันเก๋ๆมากยิ่งขึ้น แล้วก็การวางกล้องมานะคะ ที่แตกต่างกับชาวบ้านอย่างแน่นอนนะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบมากๆเลย แล้วตัวนี้นะคะมันจะมีกิมมิคสำคัญก็คือเราสามารถปลดล็อกแอนิเมชันต่างๆ ได้นะคะ แค่เอานะตัวเครื่องของเราเนี่ยไปแตะเข้ากับตัว ROG Phone 9 Pro หรือ ROG Phone 9 Pro Edition อื่นๆนะคะตัวนี้ก็จะทำการปลดล็อกเนี่ยตัวแอนิเมชันเนี่ยไปเรื่อยๆเลยและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากนะคะ ก็คือขนาดของตัวเครื่องเนี่ยที่มันกำลังพอเหมาะพอเจาะดีมากๆนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ 227 กรัมค่ะ แล้วก็ทำความบางไปได้อยู่ที่ 8.9 มิลนั่นเอง สีนี้ชื่อว่าสี Phantom Black นะคะ มีการตัดเนี่ยสีแดงตรงนี้สวยงามมากๆเลยไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ฟังก์ชันเนี่ยให้มาจัดเต็มเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่า ก็จะไปคุยกันนะคะในเรื่องของการเล่นเกมค่ะ หลายๆคนเนี่ยยังสงสัยอยู่นะว่ามือถือที่เล่นเกมได้ที่พุ่มเคยรีวิวกับพวก gaming smartphone ต่างๆนะคะที่กำลังจะเล่าให้ฟังมันมีความแตกต่างกันไงบ้าง ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่อุ้ม test นะตัว ROG Phone 9 Pro เครื่องนี้ค่ะ เห็นถึงความแตกต่างแบบชัดเจนมากๆเลย ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันเนาะปกติอุ้มเล่นมือถือนะคะ ที่เล่นเกมได้นะเราก็กดนะคะ กดยิงกดอะไรเนี่ยที่บนหน้าจอ แต่ว่าตัวนี้มันมาพร้อมกับ AirTriggers ที่สามารถที่จะมีปุ่มเสริมที่ด้านบนตรงนี้ และเดี๋ยวอุ้มจะมาเล่น Free Fire Max ให้ดูนะคะว่ามันอลังการขนาดไหน ยังไม่พอค่ะมาพร้อมกับซอฟต์แวร์นะซอฟต์แวร์ตัวนี้เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะเนี่ยสำหรับการเล่นเกมเลยก็คือตัวที่เป็น XModes นะคะ หลังจากที่เราเปิด XModes ปุ๊บเนี่ยมีการรีดเอา Performance ต่างๆเนี่ยมาให้เกมเนี่ยที่เรากำลังเล่นอยู่อย่างเต็มที่ หรือว่าจะเป็นการควบคุมอย่างอิสระนะคะทาง Armory Keys แล้วก็ตัวเกม Genie เดี๋ยวอุ้มจะแสดงให้ดูต่อไปว่ามันทำงานยังไงบ้างแล้วตัวนี้เองนะคะก็มาพร้อมกับนี่เลยชิปเซ็ตที่เป็น Qualcomm Snapdragon 8 Elite ค่ะ แน่นอนว่าผล test AnTuTu นะคะพุ่งไป 3 ล้านกว่าแซงตัว ROG Phone 8 Pro เนี่ยไปอย่างแบบ ขาดลอยเลยทีเดียวนะคะ และอุ้มเนี่ยก็มีการทดสอบเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ ก็ผลออกมาเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีงามมากๆจนไปถึงนะคะตัวนี้ GPU เป็น Adreno ค่ะ ก็เร็วขึ้นเนี่ยกว่าเดิม 40% แล้วก็ตัว ROG Phone 9 FE นะคะจะมาพร้อมกับ RAM นะอยู่ที่ 16 กิกค่ะ ความจุ 216 กิก และสำหรับตัว ROG Phone 9 Pro เครื่องนี้นะคะ จะมาพร้อมกับ RAM 16 กิกค่ะ ความจุเนี่ยให้มา 512 กิก แต่ถ้าใครนะคะจะไปท็อปกว่านี้ค่ะที่ตัว ROG Phone 9 Pro Edition ค่ะ ตัวนั้นจะให้ RAM มาถึง 24 กิกนะ แล้วก็ให้ ROM ค่ะมา1 TB เลยทีเดียวค่ะนอกจากนี้ค่ะมันจะมีการ Optimization Update นะในเกมหลักๆ ต่างๆ นานาทำให้นะคะพอเราเนี่ยใช้งานแล้วเราเล่นไปเรื่อยๆเราก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีเรื่องของการระบายความร้อนเดี๋ยวอุ้มพาไปเล่าให้ฟังว่ามันระบายความร้อนได้ดีแค่ไหน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมกันนะคะอุ้มจะพาทุกคนมาดูค่ะว่าการที่มือถือเครื่องนึงมันมาพร้อมกับฮาร์ดแวร์สำหรับการเล่นเกม และยังมีซอฟต์แวร์ AI ต่างๆนะคะที่เข้ามา support การเล่นเกม มันจะช่วยทำให้เราเก่งขึ้นขนาดไหน ขอเริ่มจากนี้ละกันในส่วนของ Armoury Crate นะคะสำหรับใครเนี่ยที่มี device ของทาง ROG อยู่แล้วน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีแหละ ตัวนี้นะคะในหน้าคอนโซลเนี่ยแสดงผลว่าตอนนี้มือถือของเรา มันกำลังทำงานเป็นยังไงบ้างค่ะ CPU วิ่งอยู่เท่าไหร่ GPU เท่าไหร่ อุณหภูมิตัวเครื่องใช้งานต่อได้กี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ROM แล้วก็ RAM นะคะว่ามีการใช้งานไปแล้วเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยมาพร้อม Memory นะคะคือ RAM 24 กิกนะคะแล้วก็ความจุตัวเครื่องถึง1 TB จัดเต็มมากๆ แล้วตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ เราจะสามารถเลือกได้คำต่อมาค่ะที่อยากให้ทุกคนเนี่ย จดจำมันไว้เลยก็คือ XModes นั่นเอง ปกติเนี่ยผมจะเลือกนะคะใช้งานแบบที่เป็น Dynamic เอาไว้ใช่ไหมเราสามารถเลือกนะคะเป็น Ultra Durable แบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อทำให้นะคะตัวเครื่องเนี่ยใช้งานได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับใครนะคะที่เป็นสายเกมค่ะ คุณสามารถมาเลือกที่ XModes ตรงนี้ สังเกตดูค่ะว่า System Performance เนี่ยมันจะถูกดึงมาแบบจัดเต็มมากๆ สังเกตดูเนาะ มันจะถูกดึงมานะคะที่ตรงนี้ทำให้เรานะคะสามารถที่จะเล่นเกมเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เราก็กด Apply แบบนี้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเราสามารถมาเลือกเนี่ยในการปรับแต่งนะคะ หรือว่าเปิดปิดนะ AnimeVision ตรงนี้ได้ สมมุตินะคะไม่อยากให้ตัวเครื่องแสดงผลก็ปิดแบบนี้นะคะ มันก็จะปิดไปเนาะถ้าเราต้องการให้มันเปิดนะคะ เราก็มาจิ้มเนี่ยตรงนี้ได้เหมือนเดิมแล้วก็กดเปิดนะคะ น้องก็จะกลับมาแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยสำหรับตัว AnimeVision นะคะ เราสามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะ เช่นสมมุติใครโทรเข้าให้แสดงผลเป็นชื่อนะคะ มี notification แสดงผลขึ้นมาแบบนี้ ตอนชาร์จอยู่นะคะ ก็ให้ขึ้นมาเป็นแบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์เนาะ screen on screen off ถ่ายรูปอันนี้เก๋มากเลยก็จะขึ้นนะคะ เป็นรูปคนยิ้มแบบนี้ ถ้าสมมติตั้งเวลานับถอยหลังก็จะนับ 3 2 1 ให้นะคะ recording นะมากดตรงนี้นะคะเพราะตอนถ่ายวิดีโอก็จะมีรูปวิดีโอขึ้นมา หรือถ้าเราเล่นเกมนะคะ จะมีคำว่าเกมขึ้นมาแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งมาเปิดปิดได้เลยนะคะ ในส่วนของ AnimeVision เนาะ ต่อจากนั้นนะคะก็จะมีในเรื่องของ Display Area ค่ะ คุณสามารถมาเลือกได้ว่าต้องการให้เกมแต่ละเกมเนี่ยแสดงผลแบบไหน และเดี๋ยวมาทำงานร่วมกับตัว Aero Active Cooler X Pro นะคะ เจ๋งมากอันนี้ปีนี้ทำได้ดีจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาสาธิตกัน ทีนี้ค่ะเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของเกม Library นิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเกมทั้งหมดที่อยู่ในตัวเครื่องของเรา แต่ความเก๋คืออะไรรู้ไหมทุกคน อุ้มจะลองเลือกเป็น Free Fire Max ดูนะคะ อุ้มเลือก Scenario Profile ตรงนี้เนี่ยมันจะมีนะคะค่า preset มาให้ว่า AirTrigger ที่เขาตั้งค่ากันเนี่ยฝั่งซ้ายเป็นอะไรฝั่งขวาเป็นอะไรนะคะ มาเลือกดูได้จากตรงนี้เลยเนาะมี motion ถ้าเรารู้สึกว่าอยากจะใช้งานนะคะ โดยการแบบว่าใช้ AirTrigger ตรงนี้เราก็กด Apply ได้เลยนะ หรือว่านะคะจะเป็น Key Mapping สำหรับบางเกมค่ะเนี่ยมีโหมดต่างๆนะ มาเลือกได้จากตรงนี้นะคะ Display Area ก็เลือกตั้งค่าได้เป็นเกมเกมเช่นเดียวกันค่ะ ROV เหมือนกันนะ ถ้ามันมีอันไหนนะคะที่มี preset อยู่แล้วนะคะ เราก็มาปรับแต่งเนี่ยได้ในตรงนี้เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็มีส่วนฟีเจอร์ค่ะ ด้วยความที่ตัวนี้นะคะ แสดงผลได้ถึง 185Hz นะสำหรับหน้าจอ คุณสามารถมาหาเกมนะคะที่ใช้งาน 185Hz ได้ หรือ 165Hz ค่ะ หรือ 120Hz ซึ่งเดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะคะว่าการใช้งานในรูปแบบที่เป็น 120 Hz เนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนนะคะสำหรับตัวนี้ตรงนี้ก็สามารถมาดูได้ใน Armory Crate ต่อไปค่ะ อุ้มจะพาทุกคนมาเล่นเกมโปรดของอุ้มก่อน ซึ่งแน่นอนว่าจะได้เห็นนะคะ การใช้งาน 120 Hz แบบจัดเต็มกันไป โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยปึ๊บตัวเกมนี้นะคะ อุ้มจะมาเริ่มกันนะคะ ที่แบตเตอรี่ 61% ค่ะ แล้วก็อุณหภูมินะจะอยู่ที่ 36 องศาค่ะ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ 121 fps นั่นเองนะคะ ให้ทุกคนดูสีสันความสวยงามค่ะ แล้วก็ความลื่นไหลของตัวหน้าจอนะคะ ของตัวเกมเองด้วยค่ะจะบอกว่านี่เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะ ที่เวลาอุ้มทัชนะคะ สัมผัสเนี่ยการออก skill ต่างๆทำออกมาได้ดีงามมากๆเลย แล้วเดี๋ยวมารอดูกันว่าจนจบเกมนะคะแบตเตอรี่กับความร้อนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะ สังเกตดูว่า เล่นมาสักพักหนึ่งนะคะ จนจบเกมเนี่ย FPS ก็จะอยู่นิ่งๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ 120 121 แบบนี้นะคะ แล้วก็อุณหภูมิ 1 เกมเนี่ยขึ้นมาแค่ 1 องศาเท่านั้นค่ะ แบตเตอรี่ยังไม่ลดลงไปเลยนะ อันนี้คือสำหรับเกมแรก เดี๋ยวเราไป Free Fire Max กันต่อ ไปกันต่อที่ Free Fire Max กันดีกว่านะคะ อุ้มให้ดูการตั้งค่าเบื้องต้นก่อนเนาะ ตัวนี้เนี่ยสามารถเลือกกราฟิกนะคะ เป็นแบบ Max ได้ค่ะ Performance Mode เป็น On นะคะ High Res เนี่ยเป็น High แล้วก็ Shadow เป็น On High FPS นะคะ ตัวนี้ก็มีแบบ High เนี่ยมาให้อีกด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ ฟินแน่นอน แต่ว่าถ้าอยากจะฟินไปกว่านี้ค่ะ อุ้มพาทุกคนมารู้จักกับ Game Genie อุ้มสามารถสไลด์นิ้วนะคะ มาจากมุมตรงนี้ นี่ อันนี้เป็นการเรียกเปิด Game Genie นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ย ถ้าใครนะคะเคยเล่นเกมนะคะ ด้วย device ของทาง ROG มา คุณจะต้องชอบในส่วนที่เป็น XModes แน่นอน เพราะว่ารีดประสิทธิภาพทั้งหมดเนี่ยมาได้อย่างจัดเต็มเลยนะคะ Refresh Rate เนี่ยก็เลือกได้นะคะ จะให้เป็น Auto หรือเป็น Real Time Info แสดงผลขึ้นมาเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ถ้าสมมุติเป็นเกมที่รองรับเนาะ มันก็จะมีในส่วนที่เป็น AirTriggers ตรงนี้ขึ้นมา นี่กดเปิดได้นะคะ ดูว่า L คืออะไร R คืออะไรเนาะ ตรงนี้มาตั้งค่าเองนะคะ ก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็น preset นะคะ ที่ตัวเกมเนี่ยมีมาให้ก็คือเครื่องนี้จัดการไว้ให้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะเราเริ่มเกมเนี่ยที่อุณหภูมิ 36 องศานะคะ แล้วก็ FPS อยู่ที่ 61 นะ 60 61 แบตเตอรี่อยู่ที่ 60% นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราโดดกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวนี้ขอเร่งเสียงให้ดังสุดนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เสียงดีเช่นเดียวกัน เรียบร้อยไปหนึ่ง เห็นไหม การที่เรามีปุ่มนะคะ การที่เรามีปุ่มตรงเนี้ย มันดีจริงทุกคน AirTriggers นะคะ ทำงานดีมาก
Triple kill. Quadra kill. Dominating. Unstoppable.
งั้นระหว่างนี้นะคะขอเล่าเรื่องระบบระบายความร้อน GameCool9 ไปด้วยละกันตัวนี้เท่มากนะเขาวางโครงสร้างในการระบายความร้อนออกมาเป็น 5 ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนะคะเขาจะวางตำแหน่งชิปประมวลผลไว้ที่กึ่งกลางตัวเครื่องเลย เลยสามารถดึงความร้อนออกจากชิปด้วยโดยตรงนะคะ ด้วย Rapid Cooling Conductor ต่อมาค่ะเขามีสารนำความร้อนประสิทธิภาพสูงนะคะ คือโบรอนไนไตรด์ค่ะ ตัวนี้เนี่ยส่งผ่านความร้อนเนี่ยไปยังชุด Vapor Chamber แล้วเขาก็ออกแบบ Vapor Chamber ออกมานะคะ ให้ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่เลย แล้วก็ใหญ่กว่าตัวชิปประมวลผลเนี่ยถึง 3 เท่า แล้วก็จะประกบนะคะด้วยแผ่นกราไฟต์ขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง 7% ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างทำหน้าที่นะคะในการกระจายความร้อนเนี่ยสู่ภายนอกได้ดีขึ้นนะคะถึง 12% เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเล่นเกมยาวๆแบบนี้นะอุ้มก็เล่น Free Fire ทั้งวันแบบนี้ ถามว่าเครื่องอุ่นไหมก็อุ่นนะคะ แต่ว่าก็เย็นเร็วนะ นอกจากนี้ค่ะเขายังมีอุปกรณ์เสริมสำคัญก็คือตัว Aero Active Cooler X Pro ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ระบายความร้อนได้เร็วขึ้น เพราะว่ามาพร้อมกับใบพัดนะคะที่ยาวขึ้นถึง 12.5% แล้วก็ยังมาพร้อมกับระบบนะคะ Thermoelectric AI Cooling ค่ะ มีแผ่นนะที่เป็นแผ่น Peltier ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยกันนะคะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันเย็นไว สมมุตินะใครเนี่ยที่ไม่ได้ใส่ตัว Shield Case นะคะ แล้วก็ใช้เนี่ยเป็นตัว Aero Active Cooler X Pro แทนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าวายใส่ไว้แป๊บเดียวสมมติเครื่องร้อนจ๋าๆเลยนะ พอเราใส่ไว้แป๊บเดียวนะคะ เครื่องก็จะเย็นขึ้นมาทันทีค่ะ แล้วก็ที่ตัว Aero Active Cooler X Pro ค่ะ จะมากับปุ่มทั้งหมด 2 ปุ่ม เราสามารถเซตนะคะ เพื่อเหมือนเป็นปุ่มด้านหลังอะสมมติเรากดนะคะ ด้านบนเป็นยิงกับเล็งด้านหลังเราจะกดนะคะ เพื่อซ่อนเพื่ออะไรอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ RGB นะคะ ด้านล่างเนี่ยจะมีตัวแจ็ค 3.5 มิลค่ะ แล้วก็มี Type C เสียบชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านล่างสุดนะคะจะมีตัวขาตั้งค่ะ แล้วก็ตัวระบบระบายความร้อนตรงนี้จะมาพร้อมกับลำโพงนะคะ เป็นซับวูเฟอร์เบสหนักๆเนี่ยในตัวเลยทีเดียว ย่า จบเกมไปนะคะที่อุณหภูมิ 37 องศาทุกคน FPS นะนิ่งๆอยู่ที่ 60 เลย แล้วก็แบตเนี่ย 57%และที่สำคัญชนะด้วยจ้า นี่เพราะนี่เลยนะดีมากๆจริงๆ AirTriggers และในทีนี้นะคะเราไม่พูดถึงเรื่องของ AI ไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ เจ้าตัวนี้มาพร้อมกับ AIGaming ที่เจ๋งมากๆ ทาง ROG Lab นะคะเขาพัฒนาขึ้นมาทำให้ใช้ AI เนี่ยในการเล่นเกมแบบ work สุดๆไปเลย อย่างแรกเลยค่ะเขามาพร้อมกับ Automatic Skill Upgrade ลองนึกภาพนะว่าเราสามารถตั้งค่าไว้ได้ สมมุติเรา level up ใช่ไหมคะ ตัว skill ก็จะถูกอัปเกรดเนี่ยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งกดนะคะให้วุ่นวายหรือบางทีเราอาจจะจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากสำหรับการเล่นเกม และอย่างต่อมานะคะเป็นอันที่ผมชอบมากๆค่ะ ก็คือการที่มันมาพร้อมกับ XSense 3.0 XSense 3.0 นะคะ จะเข้ามาช่วยในการเล่นเกมเนี่ยได้เยอะจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะอย่างเกม Genshin Impact ค่ะ ก็จะมีฟังก์ชันในการเก็บของอัตโนมัติ ล็อกการวิ่ง auto run นะคะ หรือว่าเป็นการข้ามบทสนทนา Honkai เองก็ข้ามบทสนทนาได้ และอย่างอุ้มเนี่ยใช้งานใน ROV นะคะ ก็จะมีทั้งเอฟเฟกต์พิเศษค่ะ พอเรา kill ปุ๊บ มันก็จะมีตึดึ้งขึ้นมานะ แตกต่างกับคนอื่นมากๆค่ะ มีการแจ้งเตือนนะคะ เมื่อมี buff ปรากฏค่ะ แล้วก็มีการอัพ skill แล้วก็ตัวละครอัตโนมัติ และอีก part หนึ่งที่อุ้มได้ใช้มากๆนะคะคือ X Capture อันนี้โคตรเจ๋งเลยทุกคน อุ้มเนี่ยเล่น ROV ใช่ไหมคะ ปกติจะต้องมานั่งอัดเนี่ยทั้งคลิปแล้วมาตัด แต่ว่าเจ้าเครื่องนี้ค่ะ มันสามารถเลือกได้นะ เช่นช็อตที่เราไป kill ใช่ป่ะ มันก็จะบันทึกให้เราค่ะ เลือกได้ด้วยนะว่าต้องการให้บันทึกเนี่ยในช่วงเวลาประมาณกี่วินาที เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายช็อตที่เราไม่ต้องกดอัดหน้าจอเลย แต่ว่าเจ้าเครื่องนี้อัดให้อัตโนมัติ แล้วก็มีใน part ที่เป็น AI Grabber นะคะ สมมุติมันมีข้อความอะไรในเกมขึ้นมาใช่ป่ะ แล้วเราไม่รู้ค่ะ เราสามารถกดนะให้มันเนี่ยเรียกว่า crop นะคะ แล้วเราเนี่ยเอาไป search ได้นะว่าคำนี้ มันหมายความว่ายังไง หรือเราจะเอามา search นะคะในการเล่นเนี่ย walk through ว่ามันต้องเล่นยังไงนะ แบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน มีในส่วนที่เป็น AI noise cancellation ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบเล่นเกมเนี่ยจะต้องสนทนาไปใช่ไหมมันก็จะมีการตัดเสียงรบกวนให้เราอัตโนมัติเลยทีเดียว ทุกอย่างเนี่ยออกมา support สำหรับการเล่นเกมขนาดนี้หน้าจอก็ดีไม่แพ้ใครเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับหน้าจอที่ให้สีสันคมชัดมากๆ แล้วก็ขนาดใหญ่ถึง 6.78 นิ้วค่ะ ตัวหน้าจอเองเนี่ยจะเป็น Samsung E6 AMOLED Display ใช้ panel เป็นนะคะ Gorilla Glass Victus 2 มีความแข็งแรงทนทาน และตัวนี้ refresh rate นะคะสามารถดันไปสุดๆเลยอยู่ที่ 185Hz ค่ะสำหรับตัวเกมที่รองรับนะคะ และสำหรับ Touch Sampling นะคะ Touch Sampling Rate เนี่ยจะอยู่ที่ 720 Hz มิน่าล่ะเวลาที่เราเล่นเกมนะคะ support แล้วก็เรียกว่าการกดออก skill ต่างๆเนี่ยทำได้เป็นอย่างดีเลย หน้าจอนะคะความสว่างสูงสุดจะอยู่ที่ 2,500 nit ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ Eye Protection Mode อีกด้วย ต่อไปค่ะ ขอมาคุยเรื่องของลำโพงนิดนึง ก่อนจะไปเล่าให้ฟังกันต่อค่ะ อยากให้ทุกคนไปฟังเสียงจากเจ้าเครื่องนี้กันนิดนึงละกัน เป็นไงบ้างทุกคนเสียงดีมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ นี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ตัว Aero Active Cooler X Pro ตัวนี้นะ พอใส่แล้วค่ะ มันจะมีตัว Subwoofer นะ ช่วยดันเสียงเบสเนี่ยออกมาเนี่ยแน่นกว่าเดิมอีกแต่ว่ายังไม่ใส่ก็เพราะมาก ๆ ค่ะ เพราะอะไร นี่เป็นสิ่งที่ทางROG เนี่ยเขาอยากพัฒนานะคะ ในเรื่องของเสียงเนาะ นอกจากเสียงตัวนี้ค่ะจะเป็น High Res นะลำโพงคู่เป็นแบบสเตอริโอแล้ว ตัวนี้ยังมีการใช้ AI เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็มีการจูนเนี่ย by DIRAC เนาะรองรับเทคโนโลยีนะคะที่เป็น DIRACVIRTUO อีกด้วยค่ะ ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยค่ะจะช่วยทำให้เสียงเนี่ยมีความกลมกล่อมมากยิ่งขึ้น ฟังเพลินแล้วก็เสียงมันก็ค่อนข้างหรูเนาะอย่างอุ้มเองเนี่ยอุ้มจะใช้เนี่ยเล่นเกม Free Fire เยอะใช่ไหมคะ สิ่งที่อุ้มชอบมากๆเลยก็คือเสียงฝีเท้าเนี่ยชัดเจนมากนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา หรือว่าเดินมาจากทางไหนเนี่ยที่ทางไหนรู้หมดเลย แล้วถ้าใครนะคะเป็นคนชอบดูซีรีส์ฟังเพลงนะ หรือว่าดูหนังเองก็ตามค่ะ ตัวนี้เนี่ยให้เสียงนี้กระหึ่มมากๆไอ้เทคโนโลยีเนี่ยของทาง Dirac เนี่ยค่ะก็รองรับนะทั้งตัวที่เป็นลำโพงที่ตัวเครื่อง แล้วก็การใส่เนี่ยกับหูฟังอีกด้วยนะ มาคุยในเรื่องของกล้องกันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวนี้เขาให้ชื่อว่าเป็น AI Camera เนาะถ่ายออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูกันนะคะ ขอคุยเรื่องสเปคนิดนึงละกัน กล้องหลักของเขาค่ะมากล่องความละเอียดนะคะ 50 ล้านพิกเซลค่ะ ใช้เซ็นเซอร์เป็น Sony Lytia 700 มาพร้อมกับกันสั่น OIS Hybrid Gimbal Stabilizer นะคะ 4.0 แบบ 6 แกน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ่ายวิดีโอเนี่ยกันสั่นออกมาได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็รองรับ Portrait Video อีกด้วยนะคะ ส่วนเลนส์ tele ค่ะ เลนส์ tele ความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะคะ เป็น Quad Pixel Sensor ตัวนี้ Optical Zoom ที่ 3 เท่าค่ะ แล้วก็ทำ Hyper Clarity นะคะ 10 10-30 เท่า รวมถึงการซูมสุดนะคะ ซูมสุดได้ถึง 30 เท่าเลยทีเดียวรองรับ OIS นะคะ แล้วก็มากับ Portrait Mode แล้วยังมีเลนส์ Ultra Wide มาให้นะคะ 13 ล้านพิกเซลค่ะ เป็นแบบ Freeform Lens แล้วก็ส่วนของกล้องหน้ากล้องหน้านะคะ จะอยู่ตรงนี้เลย กล้องหน้าตัวนี้นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล เป็น RGBW sensor นั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะ ถ่ายรูปออกมาเป็นยังไงบ้างเนี่ยอุ้มมีตัวอย่างภาพให้ดูกัน และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ ROG Phone 9 Pro Edition ค่ะ ต้องบอกว่าใครเนี่ยที่เป็นสายแบบเกมเมอร์หรือว่าชอบเล่นเกมในมือถือนะคะ คุณจะต้องชอบตัวนี้มากๆอย่างแน่นอน ตั้งแต่อุ้มใช้งาน ROG Phone มาหลากหลายรุ่นนะคะ ตัวนี้อุ้มว่าครบเครื่องที่สุด ทั้งในเรื่องของการใช้งานในมุมของ Performance นะคะ การที่เอา AI มาช่วยในการเล่นเกม จะบอกว่าถ้าคุณได้ใช้ AIGaming ต่างๆที่อุ้มเล่าให้ฟังกันไป คุณจะต้องติดใจแล้วก็ move on นะไปรุ่นอื่นได้ยากมากๆจริงๆค่ะ หรือจะเป็นนะคะตัวด้านหลังตัวนี้ AnimeVision ที่แบบทำออกมาได้เก๋ไก๋มากๆเลย และสำหรับใครนะคะที่ซื้อเป็นตัว ROG Phone 9 Pro Edition ค่ะผมจะได้นี่เลยเป็น Aero Active Cooler X Pro นะคะ แน่นอนว่าใส่ปุ๊บเย็นปั๊บ เย็นไม่พอเสียงเนี่ยดีขึ้นอีกด้วย แล้วก็มีไฟ RGB พร้อมกับปุ่มกดตรงนี้นะคะ มาให้ในกล่องเลย อันนี้คุ้มมากๆนะ ส่วนใครนะคะกังวลเรื่องของแบตเตอรี่ ตัวนี้มากับแบตขนาดอยู่ที่ 5,800 มิลลิแอมค่ะ ใช้งานได้ยาวๆเนาะใครเป็นสายเล่นเกมเนี่ย คุณก็อาจจะต้องชาร์จนิดนึง แต่ว่าชาร์จเร็วมากๆนะคะ มากับ ROG Hyper Charge 65 วัตต์ แล้วก็มีอะแดปเตอร์เนี่ยมาให้ในกล่องนะ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อเพิ่มเลยด้วยค่ะ นี่คือความครบถ้วนเนี่ยของเจ้าตัวนี้เลย ส่วนคนที่กำลังลุ้นราคาเหมือนอุ้มนะคะ ต้องบอกว่าอุ้มเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ เขาเนี่ยจะมีการเปิดตัวพร้อมกับเปิดราคาเนี่ยในงาน Thailand Mobile Expo 2025 นะ ในวันที่ 30 มกราคมนี้นั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงราคาเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอติดตามกันไปค่ะ ตัวนี้มันจะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันนะคะ คือตัว ROG Phone 9 FE ค่ะ มี ROG Phone 9 Pro นะคะ ตัว FE เนี่ย RAM จะอยู่ที่ 16 กิกค่ะ ความจุอยู่ที่ 256 กิก ตัว 9 Pro นะคะจะ RAM เนี่ยอยู่ที่ 16 กิกค่ะ ความจุอยู่ที่ 512 กิก และตัวที่มือถืออยู่ตอนนี้นะคะ นี่คือ ROG Phone 9 Pro Edition ค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ RAM 24 กิกนะคะ แล้วก็ความจุ1 TB และอย่างที่บอกไปว่าได้อุปกรณ์เสริมนะคะ เป็นตัว Aero Active Cooler X Pro แบบนี้ด้วยเนาะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะ นี่เขามีอุปกรณ์เสริมเป็นตัว Shield Case เนาะใส่แล้วนะคะ ก็จะช่วยกันระบายความร้อนเนี่ยจากตัวเครื่องเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น ถ้าสมมติอุ่นๆนะอุ้มใส่เคสเล่นเกมนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าไม่ร้อนที่มือของเราอันนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งของตัว Shield Case ส่วนใครนะคะที่อยากจะโชว์เนี่ยด้านหลังสวยๆแบบนี้ค่ะ ก็อาจจะใช้เปล่าๆนะ ตัวนี้สามารถทำ bypass charging ได้ด้วยนะคะสำหรับสายชาร์จไปเล่นเกมไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมารุ้นราคากันนะสำหรับอุ้มเนี่ยถือว่าตอบโจทย์การใช้งานอย่างแน่นอน วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ